สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะกลับมาพบกับช่อง pang TV Channel กันอีกตามเคยนะคะ วันนี้นะคะทุกคนเราจะมารีวิวเซเว่นในเกม sakura นะคะทุกคน แล้วก็จะทำพาร์ทไทม์ให้ดูเลยนะคะว่าจะเป็นยังไง อ่ะขั้นตอนแรกให้เราเดี๋ยวเราจะขับรถไปเซเว่นก่อนเลยนะคะทุกคน ถ้าในคลิปนี้มีเสียงหรือว่าเสียงแหบก็ต้องขออภัยนะคะ เพราะว่าเป็นหวัดนะคะทุกคน มันก็จะหูอื้อๆ แล้วก็มันพูดไม่ค่อยอันนี้เท่าไหร่ เดี๋ยวเราก็จะขับรถไปเลย ที่จริงเซเว่นมันอยู่ใกล้มากนะ ก็คือถ้าแบบเดินไปเดี๋ยวมันก็ถึงแล้วอะ อ่ะ เดี๋ยวเกือบชนแล้วแป๊บนึง นี่นะคะทุกคนถึงเซเว่นแล้ว เดี๋ยวเราไปจอดรถก่อนนะ มันมีที่จอดรถอยู่นะคะทุกคน เราจอดฝั่งไหนก็ได้นะคะ เดี๋ยวเราจอดฝั่งนี้ก็แล้วกัน ชุดเราก็มาเป็นชุดธีมของพนักงานเซเว่นเลยนะคะทุกคน น่ารักมากๆเลยนะ สีเขียวดำแบบนี้ คือเราพยายามให้มันเหมือนเซเว่นมากที่สุดนะคะทุกคนในการแต่งตัวแต่งทำผมต่างๆเนี่ยจะได้ดูแบบน่ารักแล้วก็ไม่รุงรังด้วย นี่นะคะจะเป็นเซเว่นนะคะทุกคน เดี๋ยวเราเข้าไปเลย เข้ามาก็ต้องมาสมมุตินะว่าแบบอากาศเย็นมาก แล้วก็มีเพื่อนที่ทำงานพาร์ทไทม์เหมือนกับเรานะดูดิ ยิ้มแบบยิ้มตาปิดแล้วก็แก้มชมพูแบบยิ้มให้ลูกค้าน่ารักมากๆเลยนะคะ จะมีเป็นแคชเชียร์คิดเงินทอนเงินต่างๆ แล้วก็มีแบบพวกของที่แบบเขาจะถามแบบถามว่าอะไรนะ มีบัตรสมาชิกไหมอะไรอย่างเงี้ย มีแบบสะสมแต้มไหม ถ้าเราตอบอะไรเงี้ย เราก็แบบกดตัวเลขกดตัวเลขที่เขาให้มาหรือแบบบัตรเครดิตต่างๆนะคะ แล้วก็ทางด้านตรงนี้ก็จะเป็นของนะคะทุกคน หลังแคชเชียร์มีไมโครเวฟด้วยนะสำหรับลูกค้าที่จะให้เวฟของนะคะทุกคน ก็มีแบบเป็นตู้น้ำนะคะ จะเป็นน้ำอัดลมน้ำเปล่าน้ำต่างๆนะคะทุกคน แล้วก็มีแบบคือผลไม้คือจริงจังมากแบบมันเหมือนตลาดมากเลยตอนนี้คือแบบปกติเซเว่นก็คือจะให้ไอแบบพวกแอปเปิลที่หั่นมาแล้ว แตงโมหั่นมาแล้ว แต่อันนี้คือแบบให้มาทั้งลูกเลยนะคะทุกคน แต่เซเว่นคือมันเป็นอะไรอย่างหนึ่งที่แบบว่าเหมาะกับคนรีบๆมากๆเลยนะ หรือแบบไม่มีที่จะไปแล้วก็คือไปอยู่เซเว่นตากแอร์เย็นๆนะคะทุกคน ประมาณนี้เลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นของต่างๆในเซเว่น ส่วนแคชเชียร์เนี่ยจะมีอยู่แค่2ที่นะ ก็คือมีเพื่อนเราที่หนึ่งแล้วก็ตัวเราอีกที่หนึ่ง คือน่ารักมากๆเลยนะคะทุกคนดูดิ คือแล้วคือเพื่อนยิ้มน่ารักมากเลยนะ แต่เพื่อนเนี่ยเราทำเองนะคะทุกคนก็คือเราต้องไปหาเพื่อนมาแต่งตัวเหมือนเราแล้วก็ให้เขามาอยู่ยืนกับเรานะคะ เดี๋ยวเราจะลองเป็นลูกค้านะคะทุกคนเดี๋ยวเราจะ ขับรถมอเตอร์ไซค์ไปเซเว่นแล้วคือชุดลูกค้าเป็นแบบเป็นนินจานะคะทุกคน เอาจริงๆนะไม่กล้าใส่ชุดแบบนี้เข้าเซเว่นเลยอายเขามาก เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวรถชนเมื่อกี้แบบ เดี๋ยวรถชนแล้วก็จอดรถนะคะ มอเตอร์ไซค์คือจอดง่ายมากๆเพราะว่าแบบที่มันกว้างไงแต่แบบมอเตอร์ไซค์มันจะคันเล็กกว่า เข้ามานะคะก็จะเจอ พนักงานน่ารักแบบนี้อุ๊ยมีคอนแบ็คพิงค์ด้วยน่ารักมาก แล้วก็แบบ ใครอยากจะเล่นละครแบบมาเซเว่นเล่นละครแบบอะไรต่างๆก็ แล้วอยากจะใช้เซเว่นในการประกอบก็ใช้ ID นี้เลยนะคะทุกคน ประมาณนี้นะคะคือน่ารักแล้วก็สมจริงมากๆเลยนะคะทุกคน โอเคเดี๋ยวเราจะพาไปดู ID นะคะว่า ID คืออะไร นี่นะคะคือ ID ถ้าใครอยากจะได้ ID เนี่ยก็แคปไว้ได้เลยนะคะทุกคนโอเคค่ะสำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้นะคะเจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย